อย่าลืมไปกดถูกใจและติดตามเพจผมด้วยนะครับ จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณครับ ผมขอฝากช่องสำรองไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ไปกดติดตามให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ ว่าไงนะ น้องหยานรับไอ้คนเถื่อนนั่นเข้าบ้านงั้นเหรอ ขอรับนายท่านแล้วก็ ฮะ อะไรนะ อ๋อ ซังเทียนซื่อ ฮะ น้องหยานเรียกมันว่าคู่มั่นงั้นเหรอ เจ้าไม่ได้หูฝาดไปใช่ไหม ข้ารับประกันได้เลย หูข้าดีเพราะข้าเสือกเรื่องชาวบ้านเป็นประจำ ไอ้หนุ่มนั่นมันเปรี้ยวตีนมาก มันกำลังทำหน้าข้าเป็นแบบนี้ แล้วยังยุ่งกับแม่นางหยาน อย่างไม่เกรงใจท่านอีก หุบปาก ข้าไม่อยากฟังไอ้คนเถื่อนนั่น มันกล้าดียังไง น้องเทียนใจเย็นก่อน เรื่องไอ้หมอนั่น ปล่อยให้พวกพี่จัดการเอง โชคดีวันนี้ พี่ว่างอยากจะหาที่วางมือวางตีนพอดี จะเอาไปไว้ที่หน้าบ้านมัน ซังหลี่ ซ่งหรือซังวะ ซ่งหยี่ ซ่งซิน งั้นก็จัดไปให้เด็กมันหน่อย พ่อบ้านหลิน เจ้าจงไปประกาศข่าวให้ทั่วว่ามันเป็นขยะที่ไม่สามารถปลุกพลังหยวนฮันได้ เพราะดูจากที่เจ้าเล่ามา มันไม่น่าจะรู้เรื่องอะไร นี่น่ะเหรอ วิญญาณหยวนฮัน ปลาคาร์ฟนี่คงเป็นวิญญาณหยวนฮันของข้าสินะ เอ๊ะ นี่มันอะไรกัน ซ่งหยานไม่เห็นเคยบอกมาก่อนเลยแฮะ ย่าท่าของเงานี่มันคล้ายกับท่าที่เราเคยฝึกเลยนี่นา แต่ดูแม่นยำและรวดเร็วมาก หรือว่าไอ้เงาเทาๆนี่พัฒนาเทคนิคการต่อสู้ของเราให้สมบูรณ์แบบมากขึ้น นี่มันสอนให้เราดูดซับออร่าพวกนั้นเหรอ อัจฉริยะ ไอน์สไตน์กลับชาติมาเกิดชัดๆ เพียงแค่15 นาที เขาสามารถสื่อสารกับหยวนฮัน 30 นาที สามารถดูดซับพลังวิญญาณเข้าสู่ร่างกาย นี่มันจะเทพเกินไปแล้ว นี่ขนาดเขาไม่ใช่ผู้ฝึกวรยุทธ์มาก่อนนะเนี่ย หากมันฝึกฝนแบบนี้ต่อไปในอนาคตเขาจะต้อง เอ๊ะ เจ้า ทำไมตื่นเร็วนักเล่า บากาเฮนไตโห เฮ้อ พอดีฉันเห็นปลาคาร์ฟแต่ก็ไม่มีอะไรพิเศษเท่าไหร่ จากนั้นฉันก็นั่งลงแล้วลองทำตามวิธีที่วิญญาณให้คำแนะนำมาจากนั้นสักพักฉันก็ตื่นขึ้นมาเอง เมื่อกี้นี้ข้าไม่ได้ทำอะไรนะ นี่แสดงว่าเจ้าเข้าถึงการตื่นรู้แล้ว จากนี้เจ้าจะสามารถสร้างสิ่งแวดล้อมและอัปเกรดวิญญาณหยวนฮันให้เทพขึ้นได้ จากนี้เจ้าต้องสร้างที่อยู่ให้กับหยวนฮัน อย่างเช่นหยวนฮันที่เป็นเหยี่ยว ก็ต้องสร้างภูเขาไว้ให้มันข้ามผ่าน ถ้าเป็นงูก็ต้องสร้างต้นไม้ไว้ให้มันหลบ เจ้าจะต้องสร้างสิ่งแวดล้อมให้มันเหมาะกับหยวนฮันของเจ้า เพื่อที่จะได้อัปเกรดเป็นขั้นต่อไป โอ้ อย่างนี้นี่เอง ฉันเข้าใจแล้ว แม้เจ้าจะฝึกฝนสักเท่าไหร่ก็ตาม แต่ถ้าหากเจ้ายังอัปเกรดสภาพแวดล้อมของหยวนฮัน เจ้าก็จะสามารถไปถึงระดับที่สูงกว่านั้นได้ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ถ้าอัปเกรดสภาพแวดล้อมปะครับ ฉันก็จะผงาดกลายเป็นมังกรได้สินะ น่าสนุกดีแฮะ ก็จบแล้วนะครับ ผมพากย์6ตอนรวดเลย ก็ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ